อ่ะ สวัสดีครับนักเรียน มาต่อกัน ในคลิปในเรื่องของเครื่องมือวิเคราะห์ที่เป็นคลิปที่สองนะครับ ในเรื่องของ โอ บี ดี และโปรโตคอลครับ ในคลิปที่แล้วเราก็ได้กล่าวถึงมาตรฐานของ โอ บี ดี ในค่ายต่างๆ ว่าโปรโตคอลมันคืออะไร การสื่อสารเป็นยังไงนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปเจาะอะไรลึกมาก เพราะเราไม่ได้ไปออกแบบระบบอย่างที่ครูสุขสันต์พูดไว้นะครับ ถ้านักเรียนเป็นคนออกแบบระบบ นักเรียนก็จะต้องศึกษาให้มันลึกกว่านี้ แต่ในฐานะที่เราเป็นแค่ช่างนะครับ เราก็ต้องรู้จักทางเข้าของมันที่จะไปพูดไปคุยกับ อี ซี ยู ในรถยนต์เพื่อทำการวิเคราะห์นะครับ ทางเข้าอย่างที่ครูบอกจะเป็นปลั๊ก โอ บี ดี นะครับ ตัวปลั๊ก โอ บี ดี เนี่ย เป็นตัวทางเข้าของเรา ภาษาอังกฤษเรียกว่า สิบหก pin connector หรือเราเรียกว่า ดี แอล ซี สาม หรือ โอ บี ดี เวลาเรามองนะครับนักเรียน ให้นักเรียนมองจากเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มันจะติดตั้งอยู่หลากหลายที่ส่วนมากก็ใต้คอพวงมาลัยนะครับ ตรงมุมด้านขวาของเท้า ใกล้ๆกับเลยขึ้นเร่งขึ้นมานะครับ แต่โดยส่วนมากนั้นนักเรียนต้องหานะครับ ให้มันเห็นทางเข้าของมัน ข้อมูลอยู่ตรงไหนก็ถามอาจารย์กูได้นักเรียนว่า โอ บี ดี ของรถรุ่นนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้านักเรียนหัน เดี๋ยวจะเถียงกันว่ามันคว่ำขึ้นหงายลง ครูสุขสันต์ให้เอาเป็นแนวเดียวกันในการมองดีกว่า นั่นหมายความว่าให้เอารูปสี่เหลี่ยมคางหมูตัวเนี้ย ให้มันด้านสั้นอยู่ด้านล่าง ด้านยาวอยู่ด้านบน พินมันมีสิบหกพิน ก็เริ่มไล่จากซ้ายมือเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และสิบหก ให้นับหน้าตาอย่างนี้ ใครจะพลิกคว่ำพลิกหงายก็แล้วแต่ครับนักเรียน ทีนี้ โอ บี ดี และโปรโตคอลมาตรฐานที่ใช้ในกลุ่มรถนะอย่างที่บอกว่าโปรโตคอลมันก็คือกลุ่มที่ใช้ในการสื่อสารต่างค่ายต่างทำพูดง่ายๆ ยังไม่ได้ว่าเป็นค่าแบบเดียวกันนะครับ ความเร็วของมันในการรับส่งข้อมูลก็แตกต่างกัน โดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ มันก็ยังเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าหนึ่งสี่หนึ่ง ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลเพียง สิบ กิโลบิตต่อวินาที ใช้กับรถญี่ปุ่นและรถยุโรปนะครับ ส่วนค่าย เจ หนึ่งแปดห้าศูนย์ พี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มีความเร็วในการส่งข้อมูลถึง หนึ่งร้อย กิโลบิตเร็วกว่านะครับ ใช้ในพวก Ford และ Mazda และก็ เจ หนึ่งแปดห้าศูนย์ วี พี เอ็ม ก็ หนึ่งร้อย กิโลบิตเหมือนกันใช้ในพวกรถ จี เอ็ม พวก General Motor จนพวกทางอเมริกาเขาคิดการระบบส่งข้อมูลในรถยนต์ใหม่ให้เป็นระบบ แคน นะครับที่เรียกว่า Control Area Network แต่เราก็เรียกติดปากว่า แคน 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 และ แคน ซึ่งมีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงกว่า ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ เมกะบิตต่อวินาที แต่ยังน้อยกว่าแลนที่เราดูคอมพิวเตอร์ดู YouTube ดู Facebook กันอยู่ตอนนี้นะครับ ความเร็วในการรับส่งข้อมูลของรถยนต์นั้นยังน้อยกว่า เพราะฉะนั้นความเร็วของคอมพิวเตอร์ในการส่งข้อมูลเป็น แลน นะครับ แอล เอ เอ็น ซึ่ง มันส่งตั้ง หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเราดูหนังเล่นเน็ตมันถึงจะได้ไม่ lag นะครับ มันเป็นโปรโตคอลในการสื่อสารในรถยนต์มันก็คงไม่ถึงเร็วถึงขนาดนั้นนะครับ ตัวโปรโตคอลเนี่ยไม่ได้เน้นหนักมากมายว่านักเรียนจะไปออกแบบระบบ แต่ครูให้รู้ว่ามันมีโปรโตคอลภาษาในการสื่อสารมันอยู่กลุ่มใหญ่ๆ ตัวโปรโตคอลเนี่ยก็คือเหมือนกับคน เป็นกลุ่มของกลุ่มภาษา เช่นคนไทยมีสี่ภาค ภาคเหนือก็มีภาษาถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีภาษาถิ่นนะครับ ภาคใต้ก็มีภาษาถิ่นนะครับ ส่วนภาคกลางก็มีภาษาถิ่น เพราะฉะนั้นการจับรวบรวมในแต่ละภาษามาอยู่ในรถคันเดียวกันอย่างที่บอกมันก็เป็นกลุ่มใครกลุ่มมันอยู่ จนรถประมาณหลังปี สองพันแปด ขึ้นไป ภาษาเป็นภาษาเดียวกันในการส่งข้อมูล เป็นกลุ่มที่มีความเร็วในการส่งข้อมูลสูงนักเรียน เป็นแคนหมดแล้วนะนักเรียน การส่งข้อมูลจะเร็วกว่ามาก เพราะนั้นรถเก่าๆมันก็ยังใช้โปรโตคอลในการรับส่งข้อมูลตัวเก่าอยู่ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เรามาดูขามันครับ connector นะครับ นี่คือ connector ถ้าครูมาพลิกคว่ำพลิกหงายลง ถ้าเอาด้านยาวขึ้นด้านบนอย่างที่บอกเห็นไหมครับ หนึ่งถึงแปด อยู่แถวบน เก้าถึงสิบหก แต่ถ้าเอาด้านสั้นมันก็กลับหัวกลับหางอย่างนี้แหละ เพราะนั้นนักเรียน ตัวโปรโตคอลน่ะมันจะบอก pin สื่อสารมันอยู่เรียกเรียกว่ารูมันรูรูมีรูหนึ่งรูสองรูสามถึงรูแปดรูเก้าถึงรูสิบหกมันก็เรียก pin อ้าวก็ไม่ได้ถือว่าผิดกติกาเรียกรูเรียก pin สิ่งหนึ่งซึ่งมันเหมือนกันนักเรียนจำไว้ให้เลยนะครับ คือกราวครับสี่ คือกาวเครื่องยนต์นะครับ กาว body กาวที่มันวางลงกาวกับลบส่วนห้าเป็นกาวเซ็นเซอร์ ซึ่งมันก็เป็นกาวอันเดียวกันนั่นแหละต่อถึงกันได้ เป็นขั้วมาตรฐานและกาวเครื่องยนต์กาว body นะครับส่วนห้าเป็นกาวเซ็นเซอร์ นะครับ เซ็นเซอร์มันก็ต้องอาศัยกาวเพราะนั้นสองรูเนี่ย ต่อถึงกันนะครับ มันจะต่อถึงกันในกล่องต่อถึงกันบนไหนมันต่อถึงกันเอามิเตอร์วัดถึงกันแน่นอนสี่กับห้า ส่วนสิบหกมาตรฐานบังคับเป็นไฟบวกสิบสองโวลต์หรือยี่สิบสี่โวลต์ถ้าเป็นรถใหญ่ รูสิบหกรูเดียว เอากาวสี่กับห้าแล้วก็ดึงสิบหกวัดปุ๊บ ถ้าเป็นรถเล็กก็สิบสองโวลต์ เป็นไฟตรงไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ ไฟแช่ตรงผ่านฟิวส์มา ถ้ารถมาตรฐาน หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็รูนี้ก็คือ สิบหก ก็คือ pin ที่มีไฟบวก เพราะนั้น pin บังคับของแต่ละโปรโตคอลก็คือ สี่ ห้า สี่ เป็น ground เครื่องยนต์ ground body ห้า เป็น ground เซนเซอร์ ส่วน สิบหก เป็นไฟบวกครับ จะบวก สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ บังคับแบบนี้หมดครับ เพราะนั้นเวลานักเรียนทำสายหลุดสายขาดนักเรียนก็ต่อได้ตามนะ สี่ ห้า ก่อนเป็น ground และ สิบหก ก็คือไฟบวก ไอ้ส่วนที่เหลือคือโปรโตคอลในการสื่อสาร คือสัญญาณสื่อสารครับนักเรียนทำไมเรียกว่าเป็นสัญญาณสื่อสาร มันก็จะแยกตามกลุ่ม ถ้าเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เห็นไหมฮะ สี่ ห้า และ สิบหก สี่ ห้า เป็น สี่ เป็น ground ห้า ก็เป็น ground ground ถึงจะเป็น ground อี ซี ยู แต่ก็เป็น ground เดียวกัน สิบหก เป็นไฟบวก มาดู วี พี ดับเบิลยู สี่ ห้า สิบหก เห็นไหมครับ เหมือนกัน ไอ เอส โอ สี่ ห้า สิบหก และก็ แคน สี่ ห้า และก็ สิบหก ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาแตกต่างคือ pin สื่อสารครับ โปรโตคอลแต่ละโปรโตคอลการสื่อสารรูมันจะใช้ไม่เหมือนกัน เห็นไหม เขาแยกไว้อยู่ แต่จนปัจจุบันกลายเป็น แคนละ มันก็เอามาดู พี ดับเบิลยู เอ็ม ก่อนนะครับ ขั้วสองกับขั้วสิบนะครับ สองกับสิบ สองอันเนี่ย เป็นสัญญาณสื่อสารครับ ส่วน วี พี ดับเบิลยู สอง เป็นสัญญาณสื่อสาร สิบ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ใช้เส้นเดียว ถ้าเป็น ไอ เอส โอ เจ็ด ครับ เจ็ด คือสัญญาณสื่อสารพวกของ Toyota ที่เป็น ไอ เอส โอ เป็น K-Line ของ Honda นะครับ สัญญาณสื่อสารอยู่หมายเลขเจ็ดครับ รูเดียว สิบห้า มีหรือไม่มีก็ได้ จนไปเป็น แคนครับ แคนจะมีสองอัน หก กับ สี่ ครับ เห็นไหมฮะ สี่ ห้า บังคับ สิบหก เป็น สี่ ห้า เป็น ground สิบหก เป็นไฟบวก สิบสอง โวลต์ หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ถ้า แคนก็จะมีเพิ่ม หก กับ สิบสี่ อีกสอง pin หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับ สิบสี่ ก็ตรงกันข้ามกัน หก เป็น แคน high สิบสี่ เป็น แคน low สัญญาณสื่อสารมันมี low กับ high อย่าไปสับสน เพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบระบบนักเรียนเข้าต่อสายตามเนี่ย ไอ้ แคน low แคน high คืออะไร มันเป็นสัญญาณในการสื่อสารในการพ่วงที่เราจะไปติดต่อกับมัน ถ้าเอาละเอียด สิบ วันก็ไม่จบนะครับ แต่ให้ที่นี้ให้รู้ว่าโปรโตคอลต่างๆ ที่มันมีขา connector นั้น มันสามารถบอกถึงโปรโตคอลได้ว่ามันอยู่รูไหนคือโปรโตคอลอะไรสอสี่ห้าสิบหกบังคับอยู่แล้ว สี่ห้า ground สิบหกไฟบวก ที่เหลือคือสัญญาณสื่อสาร ถ้ามีรูสองเพิ่มมานะครับ ก็เป็นนะครับสองขึ้นมาก็เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม แต่ถ้าเป็น วี พี ดับเบิลยู สอง กับ สิบ เห็นไหมฮะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ส่วน ไอ เอส โอ หรือ K-line ที่เราเรียกกันมันเป็นตระกูล ไอ เอส โอ ก็ พินหมายเลขเจ็ดอันเดียว สิบห้า มีหรือไม่มีก็ได้ บางครั้งอาจจะใช้เจ็ดทั้งอาจทั้งใช้สิบห้า ต่อไปเป็น แคน หลังปี สองพันแปด มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถหลังปี สองพันแปด เป็น แคน หมดครับ ใช้นี่ครับ หก กับ สิบสี่ เร็วที่สุดในการสื่อสารจากที่ครูกล่าวมาแล้ว นะครับ นี่คือตารางที่จะบอกเป็นมาตรฐานของมันเห็นไหมฮะ ซี จี สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับ สิบสี่ หก เอามาดู สี่ ซี จี นะครับ เนี่ย ซี จี body เก้า เครื่องยนต์เก้า นะครับ ห้า ห้า เอส จี นะครับ เอส จี เป็น body เก้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหม มันก็จะต่อกัน บางทีก็บางคันก็เอา ground sensor เห็นไหมครับ เป็น Signal Sensor Terminal มาสำหรับ ground sensor ขั้วนี้ต่อถึงกันเลย สี่ ห้า นะครับ ต่อไปขั้ว สิบหก เห็นไหมฮะ หน้านี้ขั้ว สิบหก เนี่ย ถ้าเป็นรถมาตรฐานเนี่ย ถ้าเราเอามิเตอร์จิ้มเลย สิบหก สี่ ห้า สิบหก สี่ ห้า ไฟจะเป็น สิบเอ็ดถึงสิบสี่ โวลต์ ก็คือมันเป็นไฟเท่ากับแบตเตอรี่นั่นแหละ ก็คือเทียบกาว เพราะสี่กับห้าเป็น ground สิบหก มันเป็นไฟ มันมาตรฐานบังคับอย่างนี้นักเรียน ต่อไป หก แคน high นะครับ หก เป็น แคน high ถ้า แคน high เรามาวัดจิ้มกับกาวนะครับ ตอนเครื่องยนต์ปิดด้วยนะครับ ไม่เปิดสวิตช์ แคน high จิ้มกับกาว ความต้านทานต้องอยู่ระหว่าง ห้าสิบสี่ถึงหกสิบเก้า โอห์ม นี่คือระบบมัน ต้องอยู่อย่างเนี้ย ถ้าผิดพลาดกว่านี้ระบบสื่อสารอาจจะล่มได้ เอาเครื่องวิเคราะห์เสียบไม่ได้นะนักเรียน นะครับ ต่อไป แคน high นะครับ นะครับ ต่อไป แคน low นะครับ แคน low เนี่ยเมื่อเอาจิ้มกับ สี่ นะครับ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย โอห์มถึง มากกว่านั้น นะครับ สองร้อย โอห์มมากกว่านั้น เมื่อเอา low กับ high จ้ำจิ้มเข้าหากัน คือเอามิเตอร์จิ้มเนี่ย หก กับ สิบสี่ วัดโอห์มดู ต้องอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบเก้า โอห์มเท่านั้น ถ้าเกินหรือต่ำกว่านี้ระบบสื่อสารก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบสื่อสารเนี่ยมันเป็นทางเข้าของเรานักเรียน ไม่ว่าเขาจะออกแบบเป็นโปรโตคอลชนิดไหน สิ่งที่บังคับก็คือ สี่ และ ห้า มันเป็น ground ส่วน สิบหก เป็นไฟ ส่วนที่เหลือคือ สัญญาณสื่อสารครับ เป็นทางเข้าของเรานักเรียน ก็อย่าไปซีเรียสกับโปรโตคอลมันมาก แต่ให้รู้ว่ารถหลังปี สองพันแปด มันก็เป็น แคน หมดแล้ว ความเร็วในการส่งข้อมูลก็เร็ว แล้วรูที่ใช้สื่อสารคือรู สิบสี่ กับรู หก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง generate code ตัวนี้ขึ้นมา แค่แผ่นแผ่นเดียวเนี่ย ว่ามันจะทำงานยังไง แล้วเราจะมีวิธีการไปหาโค้ดยังไง เครื่องมือมันช่วยแปลได้ แต่ถ้าเราไม่มีแปลมันจะสุ่มให้เรายังไงครับผม เดี๋ยวดูกันในคลิปต่อไปนะครับ